สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปกลับไทยกันนะคะ <sighs> sydney วันสุดท้ายแล้วทุกคน <laughs> อยากกลับบ้านคิดถึงแม่ คิดถึงส้มตำ คิดถึงกะเพรา คิดถึงยำ คิดถึงปูปลาร้าทุเรียน ทุกคนคิดถึง ตอนนี้เรากำลังจะแพ็คของนะคะ คือเราจะมีคนมารับประมาณ 9 โมงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม 11 ของวันที่ 20 พรุ่งนี้วันที่ 21 นะคะ ก็เครื่องจะออกประมาณบ่าย 2:50 ตอนนี้เรากำลังแพ็คของอยู่นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะของหมดไหม ของเยอะมาก ว้ายรก ก็มาจัดเครื่องสำอางก่อน ตอนนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางรกมาก แล้วของเยอะมาก จะเอาไปหมดไหม ตอนนี้เราก็จัดกระเป๋าเครื่องสำอางเป็นระเบียบมากขึ้น มั้ง สวัสดีค่ะทุกคน ก็ตื่นแล้วนะคะ เป็นเช้าวันใหม่ อาบน้ำแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้แต่งหน้า วันนี้เราจะไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่านั่งเครื่อง 9 ชั่วโมง ไม่น่าได้ใช้หน้าอะไร ก็จัดของเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหนื่อยมาก หมดแรงอ่ะคุณพี่ กินข้าวกันนะคะทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราครบแล้วนะคะ <laughs> วอล์กวีคอีกแล้ว น่ารักอะ ดูดิ หมาสวยอะ ขนาดหมายัง อุ๊ย เอา <laughs> นะคะ สนามบิน
ของมึงเท่าไหร่ดอกไม้อ่อน
กระเป๋าเราน่าจะเกินเนี่ย ทำไงดีวะ
ใจหมดนึกว่า
ล้อใครคะ
นึกว่าล้อ
เออ เออ เฮ้ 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 มันต้มมาต้มมาเจ็บระบมมาต้มหรือไทย เออ เรามาหาของกินกันนะคะทุกคน หิวมาก ไม่ได้กินข้าว เออ ขึ้นเครื่องกันนะคะ มีจอให้ด้วยทุกคน ฟินอะ มีผ้าห่ม มีหมอน มีหูฟัง เลิศ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ผมรักมากกว่า มากกว่านั้นทวีคูณ แม่ตัวเยอะมาก ย้อนกลับ ไม่รู้จักเลยอะเคยดูหนังแล้ว ก็เซเว่นหุยเลิศมาก คือเอารีโมทออกมาได้นะคะทุกคน นี่ ถึงการบินไทย เอาอีกแล้วทีนี้ต้องเข้า นี่นะคะ อาหารบนเครื่องค่ะ คืออะไรคะ พาสต้าไก่
ไม่ใช่พาสต้า เพเน่
นี่
ใช่ป่าวะ ใช่ปะมันคือปลา
อร่อยไหม เออว่ะปลาไม่ใช่ไก่เออ
ปลานุ่มแล้วก็
อันนี้เป็นเค้กมั้งแล้วก็อันนี้เป็นถั่วผัดเนยเหรออะไรสักอย่างอันนี้เป็นชีสขนมปังแล้วก็แครกเกอร์ แล้วก็น้ำเปล่า น่ารักมากบอกยี่ห้อน้ำมะเขือเทศแล้วก็ให้มาอีกแก้ว ยี่ห้ออะไรคะ ราซิกิค่ะ ขอน้ำแอปเปิ้ลใจดีมาก ใกล้ถึงแล้วค่ะ ผัดไทยไก่ ผัดไทยอ่ะ ผัดไทยผลไม้ อะไรก็ไม่รู้ คำสุดท้าย
ก็ไม่มากแต่อาจจะคิดถึงอาหารไทย
หวานจริงกินไปเรื่อยๆอร่อย เรามาต่อกันด้วยที่ผลไม้นะคะ อันนี้คือหน้าตา เยอะมาก
สะใจชอบทำกับ ได้ค่ะว่าคุณชอบมาคุณชอบมาคุณชอบมาเป็นลองตัดสินใจเวลาใจดูกับ คืออะไรวะ แต่กูกินผลไม้ทุกอย่าง
แอปเปิ้ล กูก็กินแต่ว่าอันนี้มันแปลกๆวะ
มันไม่ใช่แอปเปิ้ลอะ มันเหมือนแบบ ลูกแพรเหรอ ไม่รู้
อะไร คิดว่าจีนันน่าจะชอบ
อันนี้คือขนมปังปาดเนย เห็นได้ไหม อันนี้ ก็ขนมปังปาดเนยอะทุกคน ครั้งนี้เราสั่งเป็นน้ำส้มค่ะ อร่อยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ ปาดเนย happy เรากำลังจะเปลี่ยนซิมกันนะคะ ซิม AIS นะคะ ขอตัวไปเปลี่ยนก่อนนะ ทำอะไรอ่ะ หิวค่ะไหนรีวิวรีวิว อันนี้คืออะไรคะ contour contour เดี๋ยว contour ให้ดูนะคะ นี่ มีกระจกด้วยค่ะ ปกติมือ ตอนนี้เรากำลังจะ land แล้วนะคะ อีกครึ่งชั่วโมง
ทำไมหน้าดูดีขึ้นเลยอะ
คิดถึงแม่ขึ้นมา แต่เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะมึง ถึงไทยแล้ว ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่เอลลี่ ที่ดูแลเราทั้งทริป
เรากำลังเข้ามาในกลางตัว
ไปกันเลย
ตอนนี้หลังว่าเราไม่ใช่คนไทยพูดไทยมาชัดเขาจะให้เราร้องเพลงชาติไหมคะ
ปะเตปะเต
เราต้องร้องเพลงชาติไหมคะ
ไต
ประเทศ เห็นแล้วนะคะตอนนี้ นี่
นี่มีคนมารับเราด้วย
เหงาอยู่นะมากับแม่
กล่องน้ำกล่องน้ำ
ตอนนี้นะคะเรามากินชาบูกัน สุกี้ตีน้อยค่ะ
กับคุณแม่โอเคนี่ สายคอนเทนต์นะคะ
เออ เออ